มีเรื่องหนึ่งที่น่าทึ่ง แล้วก็น่าภาคภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ มาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง สปปลาว อยากจะหยิบมาคุยกันวันนี้ เป็นเรื่องที่ตัวแทนของประเทศเขาไปคว้าชัยชนะบนเวทีระดับโลกได้ ที่สำคัญคือ นี่เป็นการส่งตัวแทนเข้าแข่งขันครั้งแรกเลยนะคะ
โอ้โห เปิดตัวครั้งแรกแล้วได้แชมป์กลับบ้านเลย อันนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ ปกติเราจะเห็นเรื่องแบบนี้ในหนังซะมากกว่า
ใช่เลยค่ะ เหมือนพล็อตเรื่องของทีมม้ามืดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะชนะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ถึงเบื้องหลังชัยชนะของท่านนางอาดีนา มหาวงศ์
ครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ เอ็ม วี แอล แอล โอ
ใช่ค่ะ บนเวทีที่ชื่อว่า The World Madam ที่จัดขึ้นที่ประเทศจีน
อ๋อ เรื่องนี้ผมเห็นผ่านตาในโซเชียลมีเดียอยู่เหมือนกันครับ มีคนแชร์แล้วก็แสดงความยินดีกันเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อการรายงานผลสั้น
ถูกต้องค่ะว่าท่านได้รับรางวัลอะไรบ้าง ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็มาจากประกาศความสำเร็จอย่างเป็นทางการ แล้วก็เรื่องที่แชร์ต่อๆกันมานี่แหละค่ะ แต่ภารกิจของเราวันนี้คือจะไม่ได้แค่รายงานผล แต่จะสำรวจให้ลึกลงไป ว่าชัยชนะครั้งนี้มันเป็นแค่เรื่องของโชคช่วย ความสวยหรือจังหวะดีๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนและน่าสนใจกว่านั้นซ่อนอยู่
อืม เป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะแค่ได้ยินชื่อเวที The World Madam เนี่ยผมว่าหลายคนก็อาจจะเผลอคิดไปแล้วเป็นเวทีประกวดนางงาม
ดิฉันก็คนหนึ่งล่ะค่ะที่คิดแบบนั้น ตอนได้ยินชื่อครั้งแรก ภาพในหัวคือการเดินชุดราตรี การตอบคำถามสวยๆ ที่เน้นเรื่องความงามเป็นหลัก แต่พอได้ดูรายละเอียดแล้ว โห เราอาจจะเข้าใจผิดกันไปเยอะเลย
ประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เพราะเวที The World Madam แทบจะเรียกได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามของเวทีประกวดความงามที่เราคุ้นเคยกันเลย คือปรัชญาของเขาแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
แตกต่างยังไงเหรอคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหม
กิจ ผู้บริหาร ศิลปิน หรือนักกิจกรรมทางสังคม ให้ได้มาแสดงศักยภาพในอีกมิติหนึ่ง เป้าหมายหลักของเขาไม่ใช่การหาคนที่สวยที่สุด แต่คือการส่งเสริมบทบาทสตรีที่มี สาม สิ่งสำคัญคือ หนึ่ง. ภาวะผู้นำหรือ leadership สอง. คือความสามารถหรือ capability และที่สำคัญที่สุดเลยคือ จิตใจในการรับใช้สังคม หรือ spirit of social service ครับ
โห คำว่าจิตใจในการรับใช้สังคมนี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าเวทีแบบนี้คือการแข่งขันเพื่อสร้างโปรไฟล์ส่วนตัว แต่คำนี้คำเดียวมันพลิกให้กลายเป็นการอุทิศตนเพื่อส่วนรวมไปเลย
ใช่เลยครับ เขามองหาต้นแบบของผู้หญิงยุคใหม่ที่สร้างแรงบันดาลใจได้จริง ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ต้องเป็นคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมได้ด้วย นี่จึงเป็นที่มาของคำขวัญเวทีที่ว่า One small step for madams, one giant leap for the world.
ก้าวเล็กๆ ของเหล่ามาดาม คือก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของโลก
ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆหรูๆนะครับ แต่มันคือพันธกิจขององค์กรเลย
แต่ก็อาจจะมีคนมองว่าสุดท้ายมันก็คือการประกวดอยู่ดีหรือเปล่าคะ การใช้คำว่าภาวะผู้นำมาเป็นเกณฑ์มันเป็นแค่การรีแบรนด์ให้ดูทันสมัยขึ้นไหม แต่แก่นแท้ก็ยังเป็นการแข่งขันตัดสินคนจากภายนอกอยู่ดี
เป็นข้อสังเกตที่คมคายมากครับ แล้วก็คงมีคนคิดแบบนั้นจริง ๆ แต่สิ่งที่ทำให้เวทีนี้แตกต่าง อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังหลังการประกวดจบลง คือผู้ชนะไม่ได้แค่ได้รับมงกุฎแล้วก็จบไปนะครับ แต่จะกลายเป็นเหมือนทูตขององค์กรที่ต้องนำเสนอ แล้วก็ขับเคลื่อนโปรเจกต์เพื่อสังคมที่ตัวเองสนใจอย่างจริงจังตลอดทั้งปี
อ๋อ เหมือนมีภารกิจที่ต้องทำต่อ
ถูกต้องครับ ดังนั้นเกณฑ์การตัดสินจึงไม่ได้อยู่ที่การเดินสวยๆ แต่อยู่ที่ความน่าเชื่อถือ และศักยภาพในการผลักดันโครงการเหล่านั้นให้เกิดขึ้นได้จริง มันคือการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานมากกว่าผู้ชนะนะครับ
อืม พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ มันทำให้ฉุกคิดถึงโปรไฟล์ของผู้ชนะเลย เพราะการเป็นผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ระดับชาติอย่าง เอ็ม วี ลาว มันไม่ใช่แค่เรื่องการบริหารจัดการ แต่มันคือการเป็นผู้นำทางความคิดด้วยซ้ำ คุณสมบัติที่ว่ามาทั้งหมดแทบจะอยู่ใน job description ของท่านอยู่แล้ว
เป็นการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect match เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การบริหารองค์กรสื่อขนาดใหญ่ต้องอาศัยทักษะรอบด้านเลย ทั้งการสื่อสารมวลชน การวางกลยุทธ์ การบริหารบุคลากร ซึ่งทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของภาวะผู้นำที่เวทีมองหาอยู่แล้ว
ก็คือทุกอย่างมันลงล็อกพอดี
ครับ ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นการที่คนที่ใช่ไปอยู่บนเวทีที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสมพอดี
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือท่านไม่ได้ชนะแค่รางวัลเดียวนะคะ แต่คว้ามาถึง สอง รางวัลใหญ่ คือ The World Madam Lao สองพันยี่สิบห้า สำหรับตำแหน่งระดับประเทศ และ The World Madam Asia สองพันยี่สิบห้า สำหรับตำแหน่งระดับทวีปเลย การให้ สอง ตำแหน่งซ้อนแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ไม่ใช่รางวัลปลอบใจใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ ในทางกลับกันมันเป็นการส่งสัญญาณที่ตรงพลังมาก การที่คณะกรรมการมอบให้ทั้งตำแหน่งระดับประเทศ และระดับทวีป เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า ศักยภาพของท่านนางอาดีนาไม่ใช่แค่โดดเด่นในฐานะตัวแทนของสปปลาวเท่านั้น
แต่คือโดดเด่นในระดับเอเชียเลย
ถูกต้องครับ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานสากลและผู้เข้าประกวดจากชาติอื่น ๆ ทั่วเอเชียแล้ว ท่านก็ยังคงโดดเด่นที่สุดอยู่ดี
พูดง่ายๆก็คือในสายตากรรมการชัยชนะครั้งนี้ค่อนข้างขาดลอยพอสมควร
น่าจะตีความแบบนั้นได้ครับ มันคือการยอมรับอย่างไม่มีข้อกังขาในศักยภาพที่เหนือกว่าจริง ๆ มันตอกย้ำว่าคณะกรรมการไม่ได้มองแค่เรื่องสัญชาติ แต่มองที่คุณสมบัติของตัวบุคคลเป็นหลัก ซึ่งนี่แหละครับที่นำเราไปสู่ประเด็นที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้
ประเด็นที่ว่านี่เป็นการเข้าร่วมประกวดเป็นครั้งแรกของสปปลาวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การที่ประเทศซึ่งไม่เคยมีใครรู้จักในเวทีนี้มาก่อน สามารถส่งตัวแทนคนแรกไปแล้วคว้าชัยชนะระดับทวีปกลับมาได้ทันที มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ เลย
เรื่อง soft power เลยหนงน่าสนใจมากค่ะ ปกติเวลาเราพูดถึงคำนี้ เราจะนึกถึงอุตสาหกรรมบันเทิงอย่างซีรีส์เกาหลีหรืออนิเมะญี่ปุ่น แต่นี่คือการใช้บุคคลเป็น soft power เลยใช่ไหมคะ เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า นี่คือคุณภาพของผู้นำหญิงจากประเทศเรา
เป็นการเชื่อมโยงที่ถูกต้องที่สุดเลยครับ ชัยชนะครั้งนี้คือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านตัวบุคคล เพราะมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนตัวของท่านนางไอดีนา แต่มันคือโมเมนต์ที่สำคัญสำหรับภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลก
มันสร้างผลกระทบในแง่ภาพลักษณ์ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้เลยครับ เพราะชัยชนะบนเวทีที่เชิดชูภาวะผู้นำ ความสามารถและการทำงานเพื่อสังคม มันเป็นการส่งสารถึงนานาชาติโดยตรงว่า สตรีลาวมีศักยภาพทัดเทียมกับประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก เป็นการทลายภาพจำเดิม ๆ ที่คนภายนอกอาจจะมีต่อประเทศ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่ทันสมัย ก้าวหน้าและเปลี่ยนไปด้วยพลังของผู้หญิงยุคใหม่
จริงด้วยค่ะ ข่าวแบบนี้ข่าวเดียวอาจจะสร้างการรับรู้ในเชิงบวกได้มากกว่าแคมเปญโปรโมทที่ใช้งบมหาศาลเสียอีก เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่จับต้องได้ มันคือการทูตวัฒนธรรมผ่านความสำเร็จของคนในชาติ
ถูกต้องครับ มันเป็นการสร้างแบรนด์ประเทศหรือ nation branding ที่ทรงพลังมาก เราเคยเห็นโมเดลคล้ายๆ กันนี้ในหลายประเทศนะ อย่างเช่นความสำเร็จของนักกีฬาโอลิมปิกจากประเทศเล็ก ๆ หรือนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบล ความสำเร็จของคนคนเดียวสามารถยกระดับการรับรู้ของคนทั้งชาติได้เลย
พอฟังแบบนี้เราเห็นภาพชัดเลยค่ะ และดูเหมือนว่าการทูตวัฒนธรรมที่ว่านี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่บนเวทีใหญ่นะคะ มันมีเรื่องราวเล็ก ๆ ที่น่าประทับใจมากเกิดขึ้นหลังเวทีด้วย ซึ่งดิฉันว่ามันสะท้อนตัวตนและคุณสมบัติของผู้ชนะได้ดียิ่งกว่าสุนทรพจน์ใดๆเสียอีก
อ๋อ เรื่องของที่ระลึกที่เป็นผ้าไหมลาวใช่ไหมครับ เรื่องนี้มีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่เยอะมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ คือตามข้อมูลที่แชร์กันมา ท่านนางอาดีนาได้เตรียมผ้าไหมลาว หรือที่คนไทยคุ้นเคยในชื่อผ้าซิ่น หรือผ้าถุง ไปเป็นของที่ระลึก เตรียมไป สามสิบ ผืนค่ะ เพื่อมอบให้กับเพื่อนผู้เข้าประกวดชาติอื่น ๆ แต่พอไปถึงหน้างานจริง ๆ กลับพบว่ามีผู้เข้าร่วมทั้งหมดถึง สี่สิบ คน
โห สถานการณ์น่าอึดอัดมากเลยนะครับ ของที่เตรียมมาด้วยความตั้งใจดีกลับไม่พอแจก
นึกภาพตามเลยค่ะ คงเป็นบรรยากาศที่กระอักตะอ่วนมาก เตรียมของขวัญมาอย่างดี ตั้งใจจะสร้างมิตรภาพ แต่ของดันไม่พอแจกต่อหน้าคน สี่สิบ คน แต่สิ่งที่ท่านทำหลังจากนั้นมันน่าทึ่งมากค่ะ แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นปัญหา ท่านกลับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ท่านทำอย่างไรครับ
ท่านตัดสินใจมอบผ้าไหมทั้ง สามสิบ ผืนนั้นให้กับคณะผู้จัดโครงการทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อให้ทางโครงการนำไปจำหน่าย แล้วนำรายได้ทั้งหมดไปใช้สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมขององค์กรต่อไป
เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากจริง ๆ ครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมก่อนว่าสำหรับคนลาวและคนในภูมิภาคนี้ ผ้าซิ่นไม่ใช่แค่ผ้าสวยๆ แต่มันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นสัญลักษณ์ของการให้เกียรติอย่างสูงสุด การมอบผ้าซิ่นให้ใครสักคน คือการแสดงความนับถืออย่างจริงใจ
พอรู้แบบนี้แล้ว การที่ของไม่พอแจกนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่การแก้ปัญหาของท่านมันเหนือชั้นมาก เพราะมันแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่เวทีมองหาอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด นั่นก็คือ จิตใจในการรับใช้สังคม ท่านเลือกที่จะสละของที่ระลึกส่วนตัว เพื่อเปลี่ยนให้มันกลายเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมที่ใหญ่กว่าเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ การกระทำเล็กๆ นี้มันดังกว่าคำพูดสวยๆ บนเวทีเป็นพันเท่าเลย มันพิสูจน์ให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องการรับใช้สังคม มันอยู่ในตัวตนของท่านจริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เตรียมมาพูดเพื่อเอาชนะการประกวด นี่คือบทพิสูจน์ของภาวะผู้นำที่แท้จริงเลย
เป็นการกระทำที่สะท้อนแก่นแท้ของปรัชญาเวทีได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ มันคือภาวะผู้นำในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่บนเวที
พอเราเอาเรื่องราวทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพใหญ่นะคะ ตั้งแต่ปรัชญาของเวทีที่มองหาผู้นำ โปรไฟล์ของผู้ชนะที่ตรงกับคุณสมบัติทุกข้อ ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ที่สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวผ้าไหมที่สะท้อนตัวตนได้อย่างลึกซึ้ง ภาพรวมที่ได้มันดูใหญ่กว่าแค่ข่าวการประกวดข่าวหนึ่งไปแล้วนะคะ
แน่นอนครับ ถ้าเราสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน เราจะเห็นบทสรุปที่สำคัญอย่างน้อย สาม ประเด็นใหญ่ ๆ เลย ประเด็นแรกคือเรื่องของการเป็นตัวแทน หรือ representation
หมายถึงการเป็นตัวแทนของอะไรคะ
การเป็นตัวแทนของความเป็นไปได้ครับ ชัยชนะครั้งนี้มันสร้างต้นแบบที่จับต้องได้ ให้กับผู้หญิงและคนรุ่นใหม่ในสปปลาว ว่าพวกเขาก็สามารถประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลกได้ มันเป็นการทลายกำแพงทางความคิด เหมือนเป็นการบอกว่าถ้าท่านอดีนาทำได้ เราก็อาจจะทำได้เหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีฮีโร่คนใหม่ให้เด็กๆ ได้มองเป็นแบบอย่าง แล้วประเด็นที่สองล่ะคะ
ประเด็นที่ สอง คือ การเปลี่ยนนิยามการแข่งขันของผู้หญิง อย่างที่เราคุยกันตอนต้น เรื่องนี้ตอกย้ำเทรนด์ของโลกที่กำลังเปลี่ยนไป คือการให้คุณค่ากับสติปัญญา ความสามารถ ความดีงามจากภายใน มากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก เวทีแบบนี้กำลังบอกว่าผู้หญิงสามารถแข่งขันกันด้วยวิสัยทัศน์ได้ ไม่ใช่แค่ความงาม
และประเด็นสุดท้ายก็น่าจะเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่อง Soft Power ที่เราคุยกันไว้
ถูกต้องครับ ประเด็นสุดท้ายคือ นี่อาจจะเป็นโมเดลใหม่ในการสร้างแบรนด์ประเทศ โดยเฉพาะสำหรับชาติเล็กๆ นะครับ การทุ่มงบประมาณไปกับแคมเปญโฆษณา อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่การหันมาสนับสนุนบุคลากรที่มีคุณภาพจริง ๆ ให้ได้ออกมาแสดงศักยภาพในเวทีเฉพาะทาง อาจการลงทุนที่คุ้มค่าและสร้างผลกระทบ ได้มากกว่าวิธีการแบบเดิมๆเสียอีก
เป็นบทสรุปที่ทำให้เราเห็นภาพกว้างและเล็กขึ้นมากเลยค่ะ จากข่าวสั้นๆในโซเชียลมีเดียกลายมาเป็นเรื่องราวที่สะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น ทั้งในระดับบุคคล สังคม แล้วก็ระดับประเทศ ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของท่านนางอดีนามหาวงศ์และสปปลาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและสร้างแรงบันดาลใจมากจริง ๆ ครับ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดต่อด้วย
คำถามอะไรเหรอคะ
ก็ต้องย้อนกลับไปที่คำขวัญของงาน ก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของโลกใช่ไหมครับ มันทำให้เราต้องมองไปข้างหน้าต่อว่า หลังจากพิธีมอบรางวัลจบลง แสงไฟบนเวทีดับไปแล้ว ก้าวกระโดดที่ว่านั้น หน้าตาในทางปฏิบัติ มันจะเป็นอย่างไร
อืม นั่นสินะคะ มันไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองแล้วจบไป การรับตำแหน่งคือจุดเริ่มต้น ไม่ใช่เส้นชัย
โดยเฉพาะกับผู้ชนะที่มีแพลตฟอร์มที่ทรงพลังอย่างการเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์อยู่ในมือ คำถามสำคัญที่น่าติดตามก็คือ เราจะสามารถเปลี่ยนแรงบันดาลใจจากชัยชนะครั้งนี้ ให้กลายเป็นการลงมือทำที่สร้างผลกระทบได้อย่างยั่งยืนอย่างไร ทั้งในระดับประเทศและระดับทวีป
นั่นอาจจะเป็นการแข่งขันที่แท้จริงที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นหลังจบการประกวด
ใช่ครับ และนั่นคือสิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่ามงกุฎบนเวทีเสียอีกครับ